สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสาวภูไทนะคะ วันนี้เรามีอีกหนึ่งอาชีพนะคะ ที่จะมาบอกเพื่อนๆนะคะ สำหรับสาวภูไทคิดว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ดีนะคะ คือการเย็บถุงมือทุเรียนนะคะ รายได้ดีนะคะ สำหรับแม่บ้านที่ทำอยู่กับบ้านนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ ก็ไม่ยาก ถุงมือทุเรียนรุ่นนี้นะคะ จะมีเถ้าแก่ เอามาให้เย็บนะคะ ราคา โหลละ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ถ้า โหลหนึ่งก็จะมีประมาณ โหลหนึ่งมียี่สิบสี่ตัวนะคะ ถ้าคำนวณออกมาแล้วก็ตกตัวละ เจ็ดแปด บาทนะคะ ค่าเย็บเฉยๆนะคะ แล้วได้เย็บเถ้าแก่ก็ให้ฟรีนะคะ สนใจก็มาทำเป็นเพื่อนสาวภูไทได้นะคะ ยินดีนะคะ ยินดีจะสอนนะคะสำหรับคนที่อยากมีรายได้นะคะ ทำงานอยู่กับบ้านนะคะ เราไม่ ได้เดินทางได้ ไปเจอมลภาวะข้างนอกนะคะ เพียงแต่ว่าเรามีจักรเย็บแล้วเราก็ทำอยู่กับบ้าน เราก็ได้ทำงานบ้านด้วยนะคะ เราก็แบ่งเวลาไปทำงานบ้านทำกับข้าวทำอะไรก็ก็ทำนะคะ เวลาว่างเราก็มาเย็บงานนะคะ ก็ถือว่ารายได้ก็ตก ก็ก็วันหนึ่งก็หลายบาทนะคะ สนใจมาทำเป็นเพื่อนสาวอรไทย สาวภูไทได้นะคะ คลิปนี้เรามาแนะนำวิธี มาแนะนำอาชีพ เฉยๆนะคะ ส่วนคลิปหน้าเราจะ มา บอกวิธีการทำการเย็บนะคะแบบละเอียด แบบ ละเอียด ให้สามารถทำได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตาม ช่อง YouTube ของสาวภูไทพาแซบด้วยนะคะ เรามีจะมีเรื่องราวดีๆ มาฝากเพื่อนๆ เรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ